Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อ่านี่อ่ะเดี๋ยวก็ไปแดกละอันนี้เราขอแล้วกัน อ่ะเรา โอ้ยคัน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  อันนี้มันเกิดอ่ะนวดก่อนนวดก่อน ทำอะไรนี่เสริมแล้ววะ
นี่หนูจะมาเช็คดูให้วันนั้นอะ
โอ้เช็คแล้วเหรอ
วันไหว้ครูอะ
โอ้ได้ได้อ๋อ
ก็อยากเสริมแต่ก็อยากรู้ว่าวันนั้นมันเป็นอะไร
โอ้อ่าอ่าได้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 แล้วค่อยแล้วกัน มึงไม่ผิดผีนะเมื่อกี้มึงต้องไอ้นี่นะ ไอ้ยักษ์ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยให้มันทำไป
ไม่ได้เลยไอ้สัส
กี้เขาบอกโล่งไปเลยไม่รู้หนูโดนอะไรไป
โล่งเขาบอกโล่งเลยเหรอ โอ้โหเมื่อกี้ยักษ์แบบแบบจกแบบแบบเต็มเต็มอ่ะ
แล้วเรายัง
เดี๋ยวน้องเข้ามาอีกทีนึงเดี๋ยวปลุกอีกทีนึง
มันหงุดหงิดเนี่ยมันจำไม่ได้
นี่ตายละ
อะไรกลับมา
หน้าเป็นลูกคันเมื่อกี้
นี่มาเช็คก็มาเสริมเนี่ยเช็คด้วย
เสริมเลย เพราะวันไหว้ครูมันแปลกๆวันไหว้ครูมันแปลกๆ
อืม ทำจิตสบายๆอย่าไปคิดว่ามันมีมันก็ไม่มีอย่าคิดมากของพวกนี้
ก็ไม่อยากมีหรอกจ้ะ
อืม
ไม่อยากมีหรอกเพราะมีแล้วมันเจ็บตัว
ใช่
ดูเนี่ยนั่งรอกันสลอนเลยเนี่ยอย่าพลาดนะ
เราเจ็บตัวกันไม่รู้เนี่ย
อย่าพลาดนะ
ใครไม่โดนกับตัวไม่รู้ว่ามันเจ็บขนาดไหนใช่ไหมถ้าเกิดกูโดนผีเข้า ใครจะไล่กูเนี่ย กูโดนของไอ้ปราบไล่กูได้ปะ นี่ไอ้สัตว์
ไอ้กิ๊กโลกันไล่
นี่ไอ้เปิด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 เอากระบองดิ กระบองเนี้ยเปิดมีกระบองนั้นเยอะ มึงไปเรียก
โอ้กระบองใหญ่โอ้กระบองใหญ่เลย
มึงไปเรียกเมียงมาดิ เร็วไปเรียกเมียงมา
เอากระบองใหญ่เลย
เร็วดิไอ้สัตว์ มาเนี่ยมา นั่งพักยกแป๊บหนึ่งกัน
เบาใหญ่แต่เบา
ไม่สักไป
น่าจะไม้สักอะดู
อันใหม่หรือยังจ๊ะ
ฮะ
อันใหม่หรือยังตอนนี้
ไม่เคยได้ใช้เลยใช้มัน
ผมไม่ได้ใช้
ไม่ได้ถูกจริตเนี่ย ผมดูนางไม้ของผมเนี่ย
ใช่ไหมไม่เป็นไร
ผมถูกกับพยุงนะ
โอ้ไม่พยุงมันแน่นอนอยู่แล้ว
อันนี้ไม่ใช่พยุงนะ
ไม่พยุงตีจนแอนแล้ว
เนี่ยมันเนี่ยตรงๆเนี่ยตรงอยู่นะแต่ถ้าเกิดที่ผมใช้เอียงไปแล้ว
อ่ายังไป
ถ้าดูที่ใช้กันนะเนี่ยของผมใช้บอกเนี่ย เอียงโค้งไปเลยมา โค้งเลย มานี่ มาไอสัตว์ มานี่มึง มาดิ มา ไม่ข้าง เออ ไอ้ปราบอยู่ไหนวะไอ้สัตว์ อืมถ้าเด้อไม่โดนอย่างเงี้ย อืม อืม เอากูให้มึง ไปใช้ตีตัวเองซะไอ้สัตว์ ไป
ไปเป่าดิ
เอารับดิไอ้เหี้ย
รับรับไม่ไหวหรอกสลบแล้ว
นี่ ไอ้เหี้ยเฮ้ยกูขนาดโยนขาดแล้วกูเสียวเลย เมื่อกี้ให้ปรับรับผิดตัดไปโดนหน้าไอ้โจหัวแตกอีก ไอ้เหี้ยเอ้ย
หน้านั้น
ไปเอาไปให้รางวัลคนดีไปไอ้สัตว์เชิญ เออเอาไปนะไอ้สัตว์ ประคองด้วยไอ้เหี้ย
ประคองหน่อยสิ
แหมโอ้โหไอ้สัตว์นี่ไอ้เหี้ยเป็นเงาะป่าเลยเมื่อกี้เนี้ยกูดูทรงแล้วไอ้สัตว์ โอ้โหนั่งข้างกัน ไปเออเอาไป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  จริงๆของกูกูไม่เคยห่วงนะเนี่ยจริงๆ เอามาทีนี้เองละ นั่นนี่ กูเห็นไอ้สัตว์ไล่กันรำคาญตาเนี่ยเอาไปใช้ นี่ เอาเมิบเหรอ ติปิโสภควายมะราชาโนทเวสโนมาสุขังตโนมุทเวสะภุสะเวสะภุสะอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปิติปิติสิกเลสิกเลอนายันโตอนายันโตกายสังติกายสังติอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปิติปิติสิกเลสิกเลอนายันโตอนายันโตกายสังติกายสังติอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปิติปิติสิกเลสิกเลอนายันโตอนายันโตไอ้เหี้ยกระบองให้ไปเมื่อกี้ไงควายกระบองเนี่ยโอ้โหเหี้ยกระถีบหน้าหงายจริงเลย มึงใช้ฝั่งไหนไอ้เหี้ยเอ้ยโง่อีกไอ้สัตว์ แล้วก็ทอ สะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะโอ้โหเวสะ สะภุสะภุสะเวสะภุสะเวสะโน่นโน่นโน่นล่างไปข้างนอกเลยโน่นโน่นเออช่วยกันหิ้วไปข้างนอกเออนั่นแหละนั่นเลยมึงตีอย่างนั้น ไอสัตว์อยากจะเป็นเหมือนกูไอ้เหี้ยเอ้ยตีกระบองยังจับเอาเอาอะไรเอาด้ามตีไอสัตว์ มึงฉลาดละเอียดละออเหลือเกินอีห่าเอ้ย สะภุสะเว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 สะภุสะ พระทอวุฒัง ทังเวสสุวรรณวุฒังตักขะทอวุฒัง เอ้ยปีศาจหลายที่อยู่นะตัวนิกาย ขะทอ เอ้ย ตักขะทอวุฒไป ตักขะ ไป ไป เอ้ยไป เอ้ย เอ้ย อืม เฮ้ยฮะ โอ้ยเป็นก้อนเลยใช่ไหม เฮ้ย ออกไป ไปซะไอ้ผีอีห่า เฮ้ย เฮ้ย อืม อืม สักขะทอวุฒังเวสสุวรรณวุฒ ออกไม่ออก ฮะ ออกไม่ออกคราวนี้มึงให้อีห่า ทาวุฒังเอาอีห่าเอ้ย เป็นภาพที่ประทับใจมาก แม่เป็นภาพที่ดีมากพี่เอบอกทำไมสวยๆไม่ปลุกกู บอกไปมึงอีห่า ยัง ยอมยังไอ้ผี รอให้นรกได้ยิน รอให้นรกได้ยิน รอให้นรกได้ยินไป ไป เอออีห่า เวรแท้ๆเห็นมาจากเพชรบูรณ์นะเนี่ยเอาไปลุกอาบน้ำมนต์อานะโม เห็นนะที่มึงนวดให้กู กูเลยปานี นิดนึง โอ้โหอีสา